ไม่มีปัญหาก็สามารถตรวจได้นะ เพราะว่าการตรวจสุขภาพอะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพแบบหนึ่งแต่แค่ว่าเป็นการตรวจจุลินทรีย์ในร่างกาย แล้วก็ตรวจตรวจตรวจที่บ้าน แล้วก็ส่งกลับ แล้วก็รอผล ก็รอที่บ้าน อีเมลมา teleconsult ก็ tele ที่บ้าน ง่ายมากค่ะ ง่ายมากจริงๆ
สวัสดีค่ะ พราวนะคะ ก็ตอนนี้อายุ 26 ปีค่ะที่พรราชวงศ์จากเพจ Healthy Sister ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวชุดตรวจ DNA จากจุลินทรีย์ค่ะ ตัวนี้ก็คือเก็บตัวอย่างจากที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถส่งตรวจแบบภูมิแพ้หอบหืดอาหารต่างๆ ได้มากมายเลยค่ะ จริงๆ ต้องบอกว่าเป็นคนที่รู้ตัวว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ แต่ว่าไม่ทราบว่าแพ้อะไรเลย ก็คือเหมือนปัจจุบันบางทีตื่นมาก็จะมีอาการแบบคัดจมูกหายใจไม่ออกหรือบางทีทานอาหารนะคะ ก็จะมีอาการแบบท้องบวมท้องอืดบ้าง แต่ทีเนี้ยเรารู้ว่าเอ้ยเราน่าจะแพ้แหละ แต่เราไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรที่ผ่านมาค่ะ เราก็เอาแบบใช้วิธีแบบทานยาแก้แพ้เอาอ่ะฉันแพ้ฉันหายใจไม่ออกยาแก้แพ้อย่างเดียวแต่พออายุมากขึ้นนะคะก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราไม่ทราบว่าเราแพ้อะไรอ่ะมันทำให้เราใช้ชีวิตต่อไปได้ยากมากค่ะเพราะว่าร่างกายเราก็จะไม่ได้ฟื้นเร็วเหมือนสมัยแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับการตรวจ3รูปแบบนะคะตอนแรกที่หาข้อมูลมามันก็จะแบบการตรวจเลือดเนาะแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นการเหมือนสะกิดผิวหนังแล้วก็จะเป็นการเนี่ยค่ะส่งตรวจที่บ้านแบบพวกการตรวจจุลินทรีย์นั่นเองแต่วันนี้ค่ะพราวเลือกการตรวจจุลินทรีย์มาเพราะรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆค่ะเพราะพราวสั่งผ่านกับ HDmall ได้เลย ตอนแรกที่อ่านใน HDmall มานะคะ ก็ทราบบ้างค่ะ เพราะว่าจริงๆเขามีวิธีเขียนไว้แล้วแหละว่ามันแบบต้องตรวจประมาณไหน แล้วก็มีคลิปแนะนำวิธีการตรวจค่ะ แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ทราบเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วข้างในเนี้ยมันจะเป็นแบบอุปกรณ์แบบไหนแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ก็กล่องจะมาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นจาก Biomed ของฮ่องกงเลยค่ะ ก็คือแลบตัวเนี้ยเราจะมาเหมือนเก็บตัวอย่างใช่ไหมคะ แล้วก็จะส่งตรวจที่แลบทางฮ่องกงเลย ก็คือไปตรวจถึงแลบที่นู่นเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ตัวนี้นะคะ แกะง่ายมากข้างในนะคะ ก็จะมี collection instruction บอกไว้ค่ะว่าขั้นตอนการเก็บเนี่ยทำแบบไหน ซึ่งเท่าที่ดูค่ะ ก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ นี่จะเป็นหลอดเก็บตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของเราก็จะต้องมาอยู่ในน้องหลอดนี้ แล้วก็ส่งไปที่แลบฮ่องกงค่ะ อันนี้เป็นซองซิปใส่ อันนี้แหละ แล้วก็เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้เก็บตัวอย่างนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น collection device ค่ะ ก็เหมือนกับอย่างที่ทราบนะคะ ว่าเราจะเป็นการตรวจอุจจาระเนาะ ดังนั้นมันก็จะต้องมีการแบบถ่ายลงมาบนแบบ something บางอย่าง เพื่อเอาอันนี้จิ้มลงไปนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้รองตรงฝาชักโครกค่ะ มีตัวนี้ด้วยค่ะ จะเป็นฟอร์มนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฟอร์มของข้อมูลต่างๆของตัวเรา ทางแลบเนี่ยก็ต้องทราบเนาะว่าตรวจให้ใครอะไรยังไงอายุเท่าไหร่หรือว่ามีข้อมูลส่วนตัวยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมี test request ที่บอกว่าเฮ้ยเราเคยเป็นอะไรแบบไหนยังไงเท่าที่ดูนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้อ่านแบบละเอียดก็จะบอกเลยว่าเราเคยป่วยแบบนี้ไหมก็จะมีข้อมูลต่างๆส่วนตัวเราเพื่อเป็นการแบบว่าเอาไว้เหมือนพิจารณากับผลอีกทีหนึ่งประมาณนี้คิดว่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะมีซองใส่กลับค่ะ ส่งไปที่ Biomed Technology นะคะ ก็อันเนี้ยเราจะส่งกลับไปที่ในไทยก่อนแล้วในไทยค่ะ ก็จะส่งไปที่แลบฮ่องกงต่อเลย ตัวนี้ก็จะมีในการกันกระแทกมาด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องเตรียมซองเองเลยสะดวกมาก อันดับแรกเนาะเราก็จะต้องไปที่ชักโครกของเราที่ลองนั่งกันก่อนนะคะ ก็จะแกะเจ้าตัวนี้ออกมาค่ะวางไว้บนฝาของสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็เวลาเราเหมือนขับถ่ายออกมาเนี่ยน้องก็จะอยู่บนนี้นะคะ ก็จะอยู่บนนี้แล้วเราค่ะ ก็จะใช้เจ้าไม้ตัวนี้นะคะ ในการเก็บตัวอย่างใช้ไม้ตัวนี้นะคะ ในฝั่งที่มันมีสำลีอะค่ะจิ้มลงไปตรงบริเวณอุจจาระของเรานะคะ แล้วก็เหมือนกับหมุนเล็กน้อยเพื่อให้มันมีตัวอย่างของเสีย หรือว่าจุลินทรีย์อุจจาระของเราค่ะ ติดขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้เจ้าหลอดตัวนี้นะคะ คือตัวนี้ค่ะจะเป็นหลอดในการเก็บตัวอย่าง ซึ่งเขาจะมีของเหลวที่ช่วยรักษาเหมือนกับว่ารักษาคุณภาพของอุจจาระของเราอะค่ะ ให้แบบคงที่แล้วก็ยังสามารถตรวจจุลินทรีย์ได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะ ก็พออันนี้จิ้มๆแล้วก็เอามาจิ้มๆอันนี้แล้วก็หมุนๆนะคะ พอหมุนๆเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะใช้วิธีที่ว่าโอเคหักลงค่ะ เพื่อจะได้ให้เกิดมันยังเหลือก้านที่อยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบยาวเกินไปแล้วก็ปิดฝา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องแช่เย็นหรืออะไรค่ะ ใส่ซองซิปนะคะ แล้วก็นำมาใส่ซองนี้แล้วก็สามารถส่งไปที่ Biomed ประเทศไทยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งไปที่แลบฮ่องกงให้เองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปเก็บตัวอย่างก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็ครั้งที่แล้วหลังจากที่เราเก็บตัวอย่างไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูผลกันค่ะ ผลออกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นยังไง จะ teleconsult ง่ายมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ค่ะ แล้วพาก็รอผลน่าจะแค่ประมาณไม่เกิน 2 อาทิตย์ค่ะ ค่อนข้างมาเร็วมาก ก็คือจะมาทางอีเมลก่อนเลยค่ะ พอผลออกมาทางอีเมลปุ๊บ เราก็ดูผลแล้วก็แบบโอเค เข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมี teleconsult นะคะ เพราะว่าการที่เราอ่านผลวิเคราะห์แบบทางจุลินทรีย์ทางอะไรที่มันเป็นศัพท์เฉพาะค่ะ รู้สึกเลยว่าเอ้ยมันแอบเข้าใจยากนิดนึง แต่ทาง Biomed อะค่ะเขาก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ โดยการที่มีการให้เราสามารถนัด teleconsult ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็คือรวมในแพ็กเกจทั้งหมดแล้วที่เราซื้อกับ HDmall มาเลย วิธีการง่ายๆนะคะ พอเราได้ผลตรวจปุ๊บ ก็ทักไปที่ไลน์ของ Biomed ได้เลยค่ะ คือทักไปเลยว่าขอนัด teleconsult ค่ะ แจ้งชื่อแจ้งอะไรปุ๊บเขาก็จะถามเลยว่าโอเค เราสะดวกวันไหนอะไรยังไงค่ะพาวก็นัดไปเลย พอนัดเสร็จปุ๊บในระยะเวลาใกล้ๆเนี้ยคุณหมอสะดวกวันไหนเวลาไหนกี่โมงบ้าง ซึ่งของพาวอ่ะพาวนัดตอน3 ทุ่มก็คือแบบมันยืดหยุ่นจริงๆค่ะ เรารู้สึกว่าโอเคเอาเวลาที่เราแบบว่าฟรีเลยดีกว่าว่าแบบสบายๆไม่ต้องติดไม่ต้องมีปัญหาอะไรก็3 ทุ่มอะค่ะ ก่อนเวลาเนี่ยทาง Biomed Line เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เลยว่าโอเคคุณพราวครับทาง Google Meet อันนี้นะครับเดี๋ยวคุณหมอจะเข้าไปรอนะครับเราก็คือโอเคถึงเวลาปุ๊บเราเข้าลิงก์ Google Meet ไปแล้วก็คือเจอคุณหมอเลยแล้วก็คุยแล้ว consult กับคุณหมอได้เลยค่ะสำหรับคุณหมอนะคะก็จะเป็นคุณหมอคนไทยเลยค่ะ ก็คือการสื่อสารเนี่ยง่ายมากๆอะไรที่เราสงสัยจากผลวิเคราะห์ของเราค่ะ ก็คือสามารถถามคุณหมอได้หมดเลยใน session นั้นนะก็คือถามได้หมดไม่ว่าจะเป็นในการวิเคราะห์ต่างๆ การแนะนำการปรับพฤติกรรมยังไงก็สามารถถามได้หมดเลยค่ะ ก็สำหรับผลตรวจนะคะเขาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยก็คือบอกแบบชัดๆเป็นให้เห็นเลยว่าจุลินทรีย์ตัวหลักในร่างกายเรานะคะ ตัวไหนปกติตัวไหนต่ำกว่าปกติ จุลินทรีย์ชนิดไม่ดีตัวไหนสูงกว่าปกติต่ำกว่าปกติหรือโปรไบโอติกอะค่ะในร่างกายแต่ละตัวเป็นยังไง ซึ่งกราฟเนี่ยก็จะอ่านง่ายมากๆเลยแต่ว่าอย่างเรานะถ้าไม่ได้เรียนทางแพทย์มาเราก็อาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วตัวพวกนี้หาจากไหนยังไงก็ไม่ต้องห่วงค่ะ อย่างที่บอกนะว่าในเอกสารนะก็จะมีครบเลยแล้วก็จะมีการ teleconsult ได้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการปรับตัวกันเนี่ยก็จะมีข้อสรุปด้วยค่ะว่าจากผลตรวจการวิเคราะห์เนี่ยก็คือพบเลยว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยขาดความสมดุลเล็กน้อยค่ะ ก็คือจะมีตัวไม่ดีค่ะที่เยอะแล้วก็ตัวดีที่น้อยบางตัวนะคะ บางตัวก็ปกตินะไม่ได้ผิดปกติไปซะทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไออาการพวกนี้มันทำให้พาวอ่ะเกิดภูมิแพ้จมูกน้ำมูกไหลคัดจมูกเยื่อบุจมูกอักเสบได้บ่อยซึ่งมันตรงกับอาการของพาวแบบเป๊ะเลยคือพาวชอบตื่นมาแล้วแบบเป็นภูมิแพ้จมูกบ่อยมากๆนะคะแล้วก็ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งแบบหอบหืดผิวหนังอักเสบแพ้อาหารต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปกันทีนี้ค่ะในเอกสาร
ก็จะบอกเลยว่าต้องเลือกพรีไบโอติกอย่างไรให้เหมาะสำหรับเรานะคะ อย่างพาวเนี่ยก็จะบอกเลยว่าโอเคตัวเนี้ยขาดตัวเนี้ยเกินตัวนี้อะไรยังไงก็เลยบอกเลยว่าเนี่ยไอตัวที่เราขาดนะคะ สามารถทานได้จากอาหารเหล่าไหนอย่างของเราค่ะก็จะเป็นพวก soy milk นะคะหรือมิโซะนัตโตะก็คือจะเป็นอาหารหมักประมาณนึงนะคะแล้วก็พวกโยเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นกิมจิอะไรเงี้ยค่ะก็จำเป็นแล้วก็จะมีอาหารที่หลีกเลี่ยงด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมีบอกกันเลย
ในการ teleconsult อะค่ะนอกจากการปรับทานอาหารปกติแล้วก็พฤติกรรมแล้วเนี่ยคุณหมอค่ะก็จะมีเสริมในส่วนของอาหารเสริมมานั่นเองค่ะอย่างอาหารเสริมนะคะก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ P-Gut Skin Immune อะไรนี่คะสองตัวนี้ก็คือจะเป็น product ของทาง Biomed เลยก็คือเขาอะก็คือจะนี่มันจะมีเอกสารด้วยว่าแบบเนี่ยเราขาดจุลินทรีย์อะไรแบบไหนขาดโปรไบโอติกตัวไหนแล้วตัวไหนที่มีตัวไหนหรือไม่มีตัวไหนคุณหมอก็จะแนะนำมาเลยว่าเราอะค่ะควรทานตัวไหนช่วงต้นควรทานแบบไหนเช้าเย็นตอนหลังปรับมาทานยังไงตรงส่วนนี้ค่ะก็สามารถสั่งซื้อกับทาง Biomed ในไลน์ได้เลยเหมือนกันคือพอหลัง consult เสร็จแล้วอะค่ะทางพี่แอดมินที่ Biomed อะค่ะก็จะแนะนำมาเลยว่าโอเคของคุณพาวนะคะคุณหมอแนะนำมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะจะสั่งซื้อเลยไหมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะไม่มีปัญหาซึ่งอันนี้ขอพูดแบบในฐานะคนที่ลองทานมาแล้วด้วยนะคะดีค่ะดีมากหลังจากการตรวจจุลินทรีย์นี้ไปแล้วการได้ลองทานคือรู้สึกเลยว่าเอ้ยฉันก็เป็นคนขับถ่ายดีได้นี่นาฉันก็เป็นคนสุขภาพดีได้แค่ว่าฉันต้องแบบรู้แหละว่าฉันขาดอะไรและฉันต้องปรับอะไรบางทีค่ะเรามองว่าลำไส้เราขับถ่ายไม่ดีนู่นนี่นั่นแค่ทานผักไม่พอค่ะถ้าเรามันไม่ได้ลึกลงไปถึงจุลินทรีย์เนาะบางทีเราอาจจะแบบไฟเบอร์พอก็ได้แต่จุลินทรีย์ในลำไส้เรามันไม่เพียงพอค่ะสำหรับแพ็กเกจนี้นะคะพราวมองว่าจริงๆอ่ะไม่มีปัญหาก็สามารถตรวจได้นะเพราะว่าการตรวจสุขภาพอะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพแบบหนึ่งแต่แค่ว่าเป็นการตรวจจุลินทรีย์ในร่างกายมันเป็นเรื่องที่สามารถแบบจำเป็นกับทุกคนนะคะอย่างที่บอกถ้าเรารู้เนี่ยเราจะปรับพฤติกรรมของชีวิตได้ทำให้ร่างกายเราโอเคก่อนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะคะแล้วก็ยิ่งคนที่มีปัญหาก็คือยิ่งควรตรวจเลยแบบพราวเนี่ยพอตรวจแล้วคือรู้สึกเลยว่าโอเคฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะแล้ววิธีการตรวจเนี่ยมันง่ายมากๆเลยสำหรับพราวก็คือมันซื้อง่ายอะค่ะซื้อง่ายจองง่ายทำง่ายคือตัวไม่ต้องไปไหนเลยก็ได้ไอ้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ค่ะคืออยู่บ้านก็ทำได้เพราะว่าเราค่ะก็เข้าไปซื้อแพ็กเกจผ่านของเว็บ hdmall.co.th ได้เลยค่ะเข้าไปเลือกเลยว่าเราอยากจะตรวจจุลินทรีย์กับทาง Biomed นะซึ่งจริงๆอ่ะเขามีหลายแพ็กเกจมากเขาบอกเลยว่าพาวอ่ะเข้าไปในนั้นแล้วแบบออกไม่ได้นะคะมันมีหลายจุลินทรีย์หลายแบบแพ็กเกจที่แบบคือความแบบเป็นสาย health เนาะมันก็จะอยากรู้สึกแบบอยากรู้อยากตรวจไปทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็อย่างตัวของ Biomed เนี่ยก็จะราคาแบบไม่ได้สูงมากด้วยนะคะราคาหลักพันแต่ว่าราคามันอาจจะขึ้นอยู่กับโปรด้วยไปลองส่องโปรในเว็บเขาเรื่อยๆนะคะหรือถามพี่แอดมินก็ได้พอเราสั่งซื้อเสร็จปุ๊บนะคะก็จะมี confirm อีเมลกลับมาแจ้งที่อยู่แล้วเขาก็จะส่งชุด kit ที่เราถ่ายกันไปตอนแรกอะค่ะมาที่บ้านเราแล้วก็ตรวจที่บ้านแล้วก็ส่งกลับแล้วก็รอผลก็รอที่บ้านอีเมลมา teleconsult ก็ tele ที่บ้านง่ายมากค่ะง่ายมากจริงๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าในช่วงเนี้ยเราไม่ได้เข้าไปไหนกันเนาะไม่ได้อยากเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรกันอันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่แบบเราได้ตรวจจุลินทรีย์กับแลบฮ่องกงโดยอยู่บ้านเฉยๆเลยนะคะก็แนะนำมากๆนะคะใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อไปได้ที่ HDmall ได้เลยค่ะ
HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่